คุณผู้ชมคะประเทศไทยของเราสามารถคว้าสิทธิ์เจ้าภาพมหกรรมพืชสวนโลกนะคะ KoratExpo 2029 ภายใต้แนวคิดธรรมชาติและพันธุ์พืชเขียวขจีอนาคตแห่งโลกสีเขียวค่ะ นายศิระสว่างศิลป์เอกอัครราชทูตณกรุงโดฮารัฐกาตาร์ในฐานะหัวหน้าทีมประเทศไทยออกมาเปิดเผยนะคะว่ามหกรรมพืชสวนโลกเป็นงานระดับ A1 ค่ะตามเกณฑ์ขององค์การนิทรรศการนานาชาติที่ผ่านมารัฐบาลไทยมีความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ที่จะผลักดันความสำเร็จของงานมหกรรมพืชสวนโลกที่กำลังจะจัดขึ้นในปี 2572 ณ จังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชค่ะภายใต้แนวคิดธรรมชาติและพันธุ์พืชเขียวขจีอนาคตแห่งโลกสีเขียวการได้รับสิทธิ์จัดงานระดับโลกในครั้งนี้นะคะก็จะเป็นการช่วยยกระดับให้จังหวัดนครราชสีมานั้นเป็นประตูสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยศักยภาพอันโดดเด่นทั้งทางด้านประวัติศาสตร์ความชำนาญในด้านเกษตรกรรมและความหลากหลายทางด้านชีวภาพเป็นศูนย์กลางด้านนวัตกรรมและความยั่งยืนในอุตสาหกรรมพืชสวนสำหรับการจัดงานโคราชเอ็กซ์โป 2029 หรือว่างานมหกรรมพืชสวนโลกนครราชสีมาพุทธศักราช 2572 ค่ะจะเป็นมหกรรมระดับโลกครั้งแรกในพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยซึ่งงานนี้จะจัดขึ้นในวันที่ 10 พฤศจิกายน 2572 ไปจนถึง 28 กุมภาพันธ์ 2573 ค่ะและคาดการณ์ว่าจะมีผู้เข้าร่วมชมงาน 2,600,000 คนไปจนถึง 4 ล้านคนนะคะ ขณะที่นายเจรุตอิสรางกุลณอยุธยาผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือ TCEB ก็ได้บอกว่างานโคราชเอ็กซ์โป 2029 นี้จะเป็นการช่วยขับเคลื่อนทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมและก็สิ่งแวดล้อมค่ะตอบสนองต่อพันธกิจหลักของสมาคมพืชสวนระหว่างประเทศกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของไทยมีการประเมินว่าสำหรับงานนี้นะคะน่าจะมีเงินสะพัดกว่า 18,000 กว่าล้านบาทและจะสามารถสร้างงานได้กว่า 36,000 อัตราด้วยกันค่ะ
ก็คือจัดงานในปี 2572 นะฮะที่โคราชนะฮะแต่ว่าปี
ใช่ค่ะ ค่ะ
2569 เนี่ยก็จะมีพืชสวนโลกที่อุดรธานีก่อนหน้านี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมฮะแล้วถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นก็คือนู่นเลยปี
ค่ะ
2549 ที่เชียงใหม่
ใช่ค่ะ
น่าจะจำกันได้เนาะ
จำได้ค่ะเพราะงานนั้นเป็นงานใหญ่นะคะทางคนไทยแล้วก็ต่างชาติเนี่ยมาเที่ยวกันเยอะมาก
ใช่ใช่ โอ้โหตอนนั้นยังเรียนอยู่มหาวิทยาลัยอยู่เลยนะฮะ
<laughs> ถึงแม้จะย้อนไปนานหน่อยแต่ยังจำได้อยู่ค่ะ
นะครับ